ทุกคนคงรู้จักกับนางผีเสื้อสมุทรตัวแม่ที่แท้ทรูในเรื่องพระอภัย แต่สงสัยกันมะ นางมาจากไหนทำไมถึงพลังเยอะเวอร์วัง โอ้ยฉันนะเกิดมาหลายล้านปีได้ละมั้ง พร้อมกับ universe เพิ่งสร้างก็เกิดมาพร้อมกับโลกใบนี้ แต่อยากจะแข็งแกร่งกว่านี้ก็ต้องไปเข้าคิวหาพระอิศวรไง ท่านเจ้าขาข้าขอพรให้ถอดใจจะเอาไปใส่อยู่ในก้อนหิน เอาอยากได้ก็จัดให้วะฮะฮาสมใจละทีนี้ต้องขอโชว์พาวไฟกับพระเพลิงสักที ลืมไปพระเพลิงเขามีไฟกรด นางผีเสื้อสมุทรโดนไฟเผาร่างมอดไหม้แต่ดวงจิตนั้นยังอยู่ในหิน เวลาผ่านไปโดนไอ้น้ำไอดิน หินนั้นก็กลับกลายมีรูปมีร่างหมื่นปีผ่านไปไวเหมือนโกหก หินก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แม่มาแล้วจ้ะพร้อมพละกำลัง แต่ต้องอยู่อ้างว้างท่ามกลางทะเล วันหนึ่งนางยักษ์ออกหาอาหารเสียงเพลงชวนฝันนั้นมาจากไหน ขอตามไปดูหวายนั่นมันใครหล่อหน้าหลงไหลฉันต้องลักพาตัว8 ปีผ่านไป นางผีเสื้อแปลงร่างอยู่กินกับพระอภัยนานถึง8 ปีจนมีลูกชายแล้วก็สินสมุทรนั่นไงที่ได้ไปเปิดปากถ้ำจนพวกเงือกช่วยพาซิ่งแล้วในที่สุดได้มาเกาะแก้วพิสดารนางยักษ์เข้าไม่ได้ฤาษีเสกบาเรียกั้นเฮ้ยฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะมาเอาหลัวคืนไปละ หลายเดือนผ่านพายุพัดเรือมาเกยสองพ่อลูกก็เลยติดเรือออกไปนายหญิงนายหญิงออกมาแล้วพระอภัยท่านต้องรีบเร็วไวไปเอาสามีท่านคืนมานางยักษ์ออกอาละวาดจนเรือแตกไม่มีชิ้นดี
พวกเรารีบหนีไปบนเกาะนั้นเร็ว พวกท่านเอาน้ำลายอุดหูไว้ถึงเวลาที่เราต้องสังหารเมียเรา
เบบีอย่าทิ้งเขาได้โปรดเถิดจงกลับมา สุดท้ายนางยักษ์ก็ตุยร่างก็กลับกลายเป็นหิน พวกเราจงเผาให้สิ้นเดี๋ยวมันจะกลับมาอีก
หยุดห้ามเผาห้ามเผาไม่งั้นนางจะกลับมามีฤทธิ์พวกเจ้าจงปล่อยไว้เป็นแบบนี้ให้นางเป็นหินไปตลอดกาล
เป็นไงชีวิตฉันช่างดราม่าหลัวที่รักหนาทำให้สิ้นชีวันถ้ามีชีวิตยุคนี้จะไม่งอผู้แล้วนั่นแฟนทิ้งก็ช่างมันเรามันตัวแม่จะแคร์เพื่อ